ตอนที่สิบห้าความเห็นของหมอ ข้านะเซ็งที่ข้าอยากจะซื้อนะไม่ใช่เรื่องเงิน แต่ที่เจ้าไม่คิดจะกินอูด้งของข้าเนี่ยข้าไม่ยกโทษเด็ดขาด ก่อนอื่นเอาไม้ไผ่นั่นออกอะไรนะไม้ไผ่นั่นแล้วถือตะเกียบแซ่ เดี๋ยวก่อนครับ อ่ะ ขอบคุณครับอร่อยมากเลย เข้าใจก็ดีแล้วเข้าใจก็ดีแล้วขอโทษนะเนสโกะที่พี่ทิ้งน้องไว้โอ้อะ อุตส่าห์รอเหรอครับให้ข้าตามกลิ่นไปก็ได้ สถานที่ถูกมนต์พรางตาเอาไว้ไม่มีทางตามไปถึงหรอกนะว่าแต่ ผู้หญิงนั่นเป็นอสูรไม่ใช่เหรอแถมยังอัปลักษณ์ อัปลักษณ์ อัปลักษณ์ หมายถึงน่าเกลียดเหรอหมายถึงใคร เนสโกะ อัปลักษณ์ได้ไงดูดีๆแซ่โครงหน้าสวยขนาดนี้เนสโกะเป็นสาวงามของเมืองนะเฟ้ย ไปได้แล้วเดี๋ยวเซ่ไปน่ะไปแน่แต่น้องข้าไม่มีทางอัปลักษณ์เด็ดขาดไม่ไม่เชื่อลองมองหน้าน้องข้าใน ที่สว่างกว่านี้เซ่แวะตรงนั้นก็ได้ กลับมาแล้วครับ อาจจะเป็นเพราะปิดปากนี่ก็ได้ ลองเอาไอ้นี่ออกแล้วมองเนสโกะดูดีๆอีกครั้ง กลับมาแล้วเหรอ เอ๊ะ เป็นยังไงบ้างครับขอโทษที่ปล่อยให้คุณจัดการคนคนนี้ไม่เป็นไรค่ะส่วนคนผู้ชาย ตอนนี้ก็ถูกมัดแล้วขังอยู่ในห้องใต้ดินค่ะ ต้องรักษาบาดแผลให้มนุษย์ไม่ลำบากแย่หรอครับ จะบอกว่าอสูรอย่างพวกเรารักษามนุษย์พังห้ามใจไม่ให้น้ำลายสอไปกับเลือดและเนื้อหรือไง พอได้แล้วทำไมต้องใช้ความรุนแรง ฉันยังไม่ได้บอกชื่อสินะคะ ฉันชื่อทามโยะส่วนเด็กคนนี้คือยูชิโร่ ขอให้สนิทกันนะคะ ดูท่าจะยากแฮะ แบบนี้ไม่ไหวแน่
เฮ้ย
ไม่ลำบากหรอกค่ะออกจะสบายกว่าอสูรทั่วไปซะด้วยซ้ำเพราะฉันบังคับร่างกายมาเป็นเวลานานและถอนคำสาปของคิบุสจิได้แล้ว คำสาป บังคับร่างกาย ทำให้ใช้ชีวิตโดยไม่ต้องกินคนนะคะ
ขอรบกวนหน่อยนะครับ
อาศัยเพียงดื่มเลือดของมนุษย์เพียงเล็กน้อยก็พอเลือดนั่นมันคิดว่าน่าขนลุกสินะคะ เราซื้อเลือดจากคนที่ต้องการเงินเรียกว่าเป็นการซื้อขายเลือดอย่างเต็มใจ แน่นอนว่าเป็นเลือดที่ปริมาณไม่มากขนาดทำให้ร่างกายเกิดอันตราย งั้นเหรอเพราะงั้นถึงไม่ได้กลิ่นน่ารังเกียจแบบอสูร จากตัวพวกเขา แต่ว่ายังไง ก็จำเป็นต้องใช้เลือดมนุษย์อยู่ดี ถ้าแค่เลือดแล้วก็เนสโกะเองก็ ยูชิโร่ยิ่งใช้เลือดในปริมาณน้อยลงอีก ค่ะ เด็กคนนี้ฉันเป็นคนทำให้เป็นอสูร เอ๊ะคุณน่ะเหรอครับแต่ว่าเอ๊ะ นั่นสินะคะ เพราะมีเพียงคิบุสจิเท่านั้นที่เพิ่มจำนวนอสูรได้สินะคะ โดยปกติแล้วจะเป็นแบบนั้นค่ะ ต้องใช้เวลากว่าสองร้อยปี มีเพียงแค่ยูชิโร่คนเดียวที่ทำให้เป็นอสูรสำเร็จ ใช้เวลากว่าสองร้อยปี มีเพียงคุณยูชิโร่คนเดียวที่ทำให้เป็นอสูรสำเร็จ คุณทามาโยะอายุเท่าไหร่ครับ อย่าถามเรื่องอายุกับสุภาพสตรี เจ้าคนไร้มารยาท ยูชิโร่ ถ้าต่อยเขาอีกที ฉันจะไม่ให้อภัยแล้วนะ ครับ ใบหน้ายามโกรธก็ยังสวย ขอแก้ความเข้าใจผิดสักหน่อยนะคะ ฉันไม่ได้คิดจะเพิ่มจำนวนอสูรค่ะ ฉันจะทำเฉพาะผู้ที่มีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน อาจจะเพราะได้รับบาดเจ็บสาหัส หรือป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หายเท่านั้น ซึ่งตอนนั้นฉันจะถามเจ้าตัวโดยตรง ว่าต้องการจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ถึงแม้จะต้องเป็นอสูรหรือไม่ ก่อนทำ หืม กลิ่นใสสะอาดไม่มีวี่แววการโกหก เชื่อใจคนคนนี้ได้ คุณธรรมโยครับ มีวิธีที่ทำให้มนุษย์ที่กลายเป็นอสูรไปแล้ว กลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมไหมครับ เห็นมะ เห็นสิ เห็นรอยเท้า นั่นไง นั่นไง ดูเหมือนจะเดินบนตรงนั้น มีกันสามคน แล้วก็แบกกล่องใหญ่ๆมาด้วย คิจะฆ่ายังไงดีนะ คิคิคิ รู้สึกเหมือนพลังแผ่ไปทั่วร่าง เพราะได้รับเลือดจากท่านผู้นั้นเมื่อกี้แน่เลย งั้นจัดการฆ่าให้หมดเพื่อท่านผู้นั้นกันเตอะ มีวิธีที่ทำให้มนุษย์ เอ้ย อสูรกลับเป็นมนุษย์ไหมครับ ก็พูดว่ามนุษย์กลับเป็นอสูรแล้วไง มีค่ะ ฮะ บอกผมหน่อยเถอะครับ อย่าเข้าใกล้ท่านธรรมโยนะ ยูชิโร่ ผมไม่ได้ต่อยนะครับ ผม ท่านธรรมโยผมแค่ผลักกระเด็นแบบไหนก็ไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าจะบาดแผลหรือโรคภัยแบบไหนก็ล้วนแต่มียารักษาค่ะ แต่ว่าในเวลานี้ยังไม่มียาที่สามารถทำให้มันอสูรกลับเป็นมนุษย์ได้ แต่พวกเราอยากทำให้การรักษานั้นเป็นไปได้ค่ะ เพื่อสร้างยารักษาจำเป็นต้องตรวจเลือดอสูรเป็นจำนวนมาก ฉันมีเรื่องอยากขอร้องคุณสองข้อ ข้อแรกฉันอยากตรวจสอบเลือดของน้องสาวคุณ ข้อสองเป็นไปได้ฉันอยากให้คุณช่วยเก็บตัวอย่างเลือดของอสูรที่มีเลือดของคิบุสจิ คิบุสจิมุซันเข้มข้น เออเสียงหมดเอ้ยแม่งเอ้ยภาคใหม่ดีไหมวะ ช่างมันแล้วกัน คุณเนสโกะตอนนี้อยู่ในสภาพที่เกิดขึ้นได้ยากมากค่ะ ได้ยินว่าเธอหลับไปสองปีซึ่งร่างกายน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานั้น โดยปกติแล้วหากไม่ได้กินเลือดเนื้อ เป็นระยะเวลานานๆ จะตกอยู่ในสภาพบ้าคลั่งค่ะ ท่านธรรมโยในวันนี้ก็ยังช่างงดงาม พรุ่งนี้ก็คงงดงามไม่เปลี่ยนแน่ แต่ว่าเนสโกะกลับไม่มีสภาพเช่นนั้นเลย จะต้องมีกุญแจสำคัญในในปาฏิหาริย์นี้แน่ค่ะ เนซึโกะ ส่วนคำขออีกข้อ ออกจะโหดไปสักหน่อย อสูรที่มีเลือดของคิบุสึจิ เข้มข้นพูดง่ายๆคือ อสูรที่แข็งแกร่งใกล้เคียงกับคิบุสึจิ การเอาเลือดจากอสูรพวกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ถึงอย่างนั้นคุณก็จะยอมฟังคำขอนี้ไหมคะ หากไม่มีหนทางอื่น แล้วก็ผมจะทำ หากคุณทามาโยะได้ตรวจดูเลือดของอสูรแล้วจะสร้างยารักษาได้แล้วก็ ไม่ใช่แค่ช่วยเนซึโกะ แต่คุณจะช่วยเหลือมนุษย์ได้มากมายสินะครับ นั่นสินะคะ ฮะ เฮ้ย ฮะ แย่แล้ว หลบเร็ว <sighs> ติดตามตอนต่อไป